มหกรรมผลิตภัณฑ์ฝีมือต้องขัง ครั้งที่ 54 16-20 กรกฎาคม 2568 ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี ในวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 กรมราชทัณฑ์จัดพิธีเปิดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ ประจำปี พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 54 โดยมีพันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดงานดังกล่าว พร้อมด้วยนายสหการณ์ เพ็ชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ คณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม และผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ให้การต้อนรับ โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16-20 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ห้อง Impact Exhibition Hall 9 10 การจัดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์เป็นหนึ่งในภารกิจอันสำคัญของกรมราชทัณฑ์ ซึ่งได้จัดขึ้นมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2114 โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด New Power New Life พลังแห่งโอกาส ศักยภาพที่ไม่ถูกขัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ภารกิจด้านการพัฒนาพฤตินิสัย การแสดงศักยภาพผู้ต้องขัง และผู้ผ่านกระบวนการด้านการพัฒนาพฤตินิสัย ที่เป็นคนดีมีคุณภาพ พร้อมที่จะกลับคืนสู่สังคม โดยนำรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขัง รวมถึงการนำผู้ต้องขังออกทำการแสดงโชว์ความสามารถให้กับประชาชนได้รับชม พร้อมจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผู้พ้นโทษ ผลิตผลคนดี เพื่อให้ภาคประชาสังคมได้มีส่วนร่วมสนับสนุนผู้ก้าวพลาด โดยภายในงานได้รวบรวมผลิตภัณฑ์จากการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขัง จากเรือนจำ ทัณฑสถานทั่วประเทศกว่า 100 แห่ง ทั้งงานเครื่องเรือนไม้ งานประดิษฐ์ งานตัดเย็บเสื้อผ้า งานศิลปหัตถกรรม ภาพวาด งานปั้น งานช่างสิบหมู่ทรงคุณค่า การบริการนวดแผนไทยโดยผู้ต้องขังหญิง งานบริการอาหารและเครื่องดื่ม กาแฟ เบเกอรี่ ผลิตผลทางการเกษตร และกิจกรรมการแสดงความสามารถบนเวทีอันหลากหลาย อาทิเช่น การแสดงวงดนตรีสากล การแสดงดนตรีพื้นบ้าน นักร้องเงาเสียง ดนตรีโปงลาง โขน จินตลีลา โชว์กาบาเร่ แฟชั่นโชว์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งราชทัณฑ์